ฉันผ่านการเกิดและการตายมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน และฉันก็เลือกที่จะดำเนินวิถีแห่งจิตวิญญาณในภาวะที่ปราศจากร่างกายตัวตน ฉันจึงมาณที่นี้เพื่อถ่ายทอดข้อมูลความรู้เกี่ยวกับความตายให้กับเธอทั้งหลายอย่างเต็มภาคภูมิ การถ่ายทอดความรู้ของฉันเต็มไปด้วยความรักและความปรารถนาดีที่มีต่อเธอ เมื่อเธอใฝ่หาความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับประสบการณ์หลังความตาย มันเป็นการยากที่เธอจะยอมรับข้อมูลความรู้จากบุคคลผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ และมันก็เป็นการยากที่เธอจะเปิดรับข้อมูลจากผู้ที่ตายไปแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเธอปราศจากความเชื่อและความรู้ว่า เธอสามารถรับข้อมูลจากพวกเขาได้